สวัสดีครับ อุ๋งอิ๋ง
ซื้อใหญ่
อุ๋งอิ๋งมา เปิดงาน
แบงค์อยู่ไหนตอนนี้
ขายอ้อ
เชิญค่ะนักร้อง
ไม่สปอนเซอร์ยังไม่ต้องนี่ให้แค่ตอนนี้ มาพี่ได้แบงค์อยู่หน้าประตูแป๊บนึง คนเซ็นให้แฟน ไปดูว่ามันมา
บัว เว้าใส่ว่าก็เลยทำท่าบอกใส่เราได้ยิน
เราบ่ได้ยินดอก เราบ่ได้ยินเราบ่ได้สนใจเฮา
เราเป็นหาอย่างนี้
แต่ว่าเขาลองเราลองเราไม่ได้ซ้อม
ซ้อมจน เสร็จแล้วนั่นล่ะ
แบงค์แบงค์แบงค์ แบงค์แบงค์
ก็คือสาวน้อยนี้ครับซ้ายอซ้ายขวานะครับ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ นานๆ ขายคอนขายอ่อนจะอยู่ตรงนี้ ขายอ้อ
เดี๋ยว ส่งไปก็ได้ครับ เรามีเพื่อนกันอยู่
ไปแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
ส่งกันครับโอเค
ได้ไหมสองอัน
ก็คือเอาแค่ซ้ายบนขวา
แล้วอันนี้ไม่เอาเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอาเอาแค่ฟอนต์ตัวนี้เลย
ครับ
ไปมามานี่ ที่ว่าน้ำก่อน อีหลาแลนเลยนะ
นี่มันเสียบนี่ได้ป่ะเนี่ย มันเสียบนี่ได้ป่ะ
แลนเลย นิกกี้กล่องตามด้วยเด้อพ่อเรียนเราตามเลยตามเราไปพ่อปึ๊บปึ๊บแล้วไป
เอาให้ลูกกินเลยสิพ่อ
คือตามเราเดี๋ยวจัง หยุดเลยเลยหมองไป
พ่อ
กรีดเลยกรีดเลยเห็นเขาหลอกเรากรีดพ่อเขาพ่อกับทีแรกน้ำคนไหม เขาพอได้ปะมา สบายดีบอก สบายสบายสบาย เดี๋ยวน้ำไม่กินเดี๋ยวน้ำไม่กินได้ไหม แม่ลำเพลินขอกำลังใจหน่อย
ดอกไม้ ธูปเทียนไข่ขาวเหล่ากอง แป้งปองเพียงมา แรงนี้ ก็ ยอทานว่านั้น ชุลีก็ขึ้นเด้ อย่าพากันลืม
ดีแล้วดีแล้ว ว่านี่แม่ขายลอตเตอรี่เนี่ย ใครคนจัดวันนี้กี้ ฮะ ตำแหน่ง
<laughs>
เนี่ยเรื่องทางนี้
<laughs>
เดี๋ยวครับขออนุญาตครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว
<laughs>
ที่วันนี้นะฮะหน้าสนามกีฬากลางวัดแขกจังหวัดอำเภอสุขุมวิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเรื่องทีมงาน โอ้วันนี้ในทีมไทยอ้อครับ เลยครับพ่อเอครับสวัสดีครับ ฮะพ่อบี้สวัสดีครับ นี่พ่อปอลูกพ่อปอสวัสดีครับพ่อ ครับแม่อ้อครับแม่บุญช่วงครับ สวัสดีครับ โอ้แม่สุภาพ จ้าจ้า ไปงานครับ มาเลยครับพี่น้องครับ
ดอก ธูปเทียนไฟขาวเหล่ากองแป้งปองแต่ว่าแวงนี้ ตั้งหอยอพายไหวอันช่วยก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง ไหวอ่อยอพายไหวอันช่วย ก่อนขึ้นเวที อย่าพากันลืมกันลง